Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอามาเป่า
เร็วเป่าเร็วเป่าเร็วเป่า
โอ้
โอ้
พี่ปันเปิดไฟครับพี่ปันเปิดไฟครับ
เปิดไฟ
ปิดแล้วโอเคเปิดเร็วตื่นเต้นมาก
ถ่ายวิดีโอไว้
ดีใจ
เด็กมันรอตอนนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพลาสติกออกก่อนมันมีพลาสติกอยู่
ผมจะเอากลับไปขายต่อ
อาตาหักเลย
อืมหักเลย
เอ้ามาดูในนี้ได้ไงลูก
อร่อยจะตาย
อ้าว
เมล
เดี๋ยวครับเตอร์ต้องเอามีดตัดครับ
เขียน
อธิษฐานแล้วยังต้องอธิษฐานแล้วยัง
สีผสมอาหารลูกสีผสมอาหาร
โอ้ตกใจหมดเลย
กินได้หมดเลย
เตอร์ครับ ชอบไหมครับ เตอร์ชอบไหมครับ
ชอบครับ
เตอร์ขอบคุณหรือยังครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกระวังระวัง
จะกินอันนี้นะ
กินไม่ได้